สวัสดีครับเหล่านักลงทุนทั้งหลายนะครับ ก็วันนี้อยู่กับ เฮียเก้ามาเก๊าเช่นเคยนะครับ วันนี้โอ้โห ช่วงหลังผลประกอบการไม่ดีนะครับอ่ะวันนี้วิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ ประจำค่ำคืนวันที่ สามสิบ มกราคมนะครับ ปลายเดือนนะครับ มาหาตังค์ใช้กันดีกว่า คู่ที่จะวิทำการวิเคราะห์คู่แรกนะครับอาร์เซนอลครับเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอาร์เซนอลอันดับเก้าครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับสองนะครับ กันที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับบ้านอาร์เซนอลเตะเที่ยงคืนครึ่งนะครับผม อัตราต่อนะครับ เสมอแมนยูนะครับ head to head การพบกันนะครับพัฒนาหลังสุดครับแมนยูแพ้อาร์เซนอล ศูนย์หนึ่ง นะครับ อาร์เซนอลชนะแมนยู สองศูนย์ นะครับ แมนยูเสมออาร์เซนอล หนึ่งหนึ่ง ครับอาร์เซนอลชนะแมนยู สองศูนย์ นะครับแล้วก็อาร์เซนอลแพ้แมนยู หนึ่งสาม เอฟเอคัพนะครับ สถิติไม่ดีนะครับการเจอกับปืนใหญ่สำหรับผีแดง ฟอร์มพัฒนาหลังสุดครับ อาร์เซนอลครับกดเซาท์แฮมป์ตันมา สามหนึ่ง นะครับเกมออกไปเยือนนะครับผมแพ้เซาท์แฮมป์ตัน ศูนย์หนึ่ง เยือนครับ เอฟเอคัพ แล้วก็ชนะนิวคาสเซิล สามศูนย์ ครับในบ้าน เสมอพาเลซครับ ศูนย์ศูนย์ นะครับในบ้านนะครับผมเสมอนิวคาสเซิล ศูนย์ศูนย์ ครับในบ้าน มาดูแมนยูนะครับแพ้เชฟยูนะครับ หนึ่งสอง นะครับคาบ้านเลยนะครับโดนด่ายับเลยชนะลิเวอร์พูล สามสอง นะครับ ในบ้านนะครับแล้วก็ เอฟ เอ คัพครับ เอ่อชนะฟูลแลม สองหนึ่ง นะครับเสมอลิเวอร์พูล ศูนย์ศูนย์ นะครับผมแล้วก็ชนะเบอร์ลี่ หนึ่งศูนย์ นะครับ ไปดู สิบเอ็ด ตัวจริงกันครับผมอาร์เซนอลครับแบร์นเลโน่ครับเอ็กเตอร์เบเยรินครับล็อบโฮดิ้งดาวิดหลุยครับคีแรนเทนี่โทมัสปาเต้ครับ กานิชาก้าบูกาโยชาก้านะครับเอมิลสมิธโล นิโคล่าเปเป้ฟอร์มดีเลยครับแล้วก็ลากาเซตครับ วันนี้ไม่มีชื่อของดาวบามยองครับแม่ป่วยนะครับผมน่าจะกลับมาไม่ทัน สิบเอ็ดตัวจริงแมนยูครับดาบิดเดกาอารอนบิสซาก้าครับวิกเตอร์เดเดิร์ฟ แฮร์รี่แม็กไกวร์ลุคชอนะครับผมได้รับโอกาสอีกครั้งเฟสสกอต สกอตแมคโทมิเน่มาคาแรชฟอร์ดครับบรูโน่เฟร์นันเดสป็อกบาเอลิสันคาวานี่ครับกลับมายืนเป้าอีกครั้ง นะครับวันนี้ มองดูยังไงว่าขุมกำลังที่แมนยูนะครับ ก็มีตัวปั้นเกมดีๆมากมายครับแล้วก็มิดฟิลด์จัดหนักจัดเต็มกองหลังก็คงไม่เล่นอะไรแผลงๆครับ วันนี้เฮียเก้าชอบแมนยูนะครับและเชื่อว่าคาวานี่น่าจะซัดเบิลเลยครับวันนี้แมนยูมาครับ สองศูนย์ ครับผม